เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาแนะนำ Mitsubishi Lancer e-Car นะครับผม คันนี้ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทนะผม เอาใจคนงบน้อยนะครับผม รถพร้อมใช้งานเลยนะครับ ราคาเบาๆครับผม เป็นเครื่อง สี่ จี สิบห้า นะครับ เครื่องหัวฉีดนะครับผม เกียร์ธรรมดาครับ รถใช้น้ำมันล้วนๆเลยนะครับผม สีสวยรอบคันนะผมก็อาจจะมีตำหนิริ้วรอยบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับผม ก็เป็นธรรมดาต้องมีทุกคันอยู่แล้วนะครับ รถอายุรุ่นปีนี้นะครับผม แอร์เย็นนะครับผม น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ ขับทางไกลได้สบายๆเลยนะครับผม ภาษีก็หกห้าเลยนะครับ ภาษีไม่ขาด เล่มเอกสารชุดโอนก็มีให้ครบๆนะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับผม ราคาอย่างกับมอไซค์มือสองนะครับ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทนะครับผม รีวิวดูกันรอบๆก่อนนะครับผม สีสันนะครับ ก็อาจจะมีตำหนิบ้างผม โดยรวมแล้วก็ไม่น่าเกลียดนะผม ภายในก็ยังสวยสะอาดเลยนะครับ เป็นเบาะผ้านะครับผม เกียร์ธรรมดาครับ หน้าต่างไฟฟ้านะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเคยครับผม ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ เบอร์โทรพร้อมรายละเอียดต่างๆเด้งขึ้นมานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
หากคุณชื่นชอบเรื่องราวความบันเทิง สาระความรู้ เรื่องแปลก เรื่องหลอนรอบโลก อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดติดตามช่องใหม่ของเราด้วยนะครับ ลิงก์ของช่องอยู่ใต้คลิปเช่นกัน แล้วคุณจะไม่พลาดเรื่องราวเด็ดๆที่มีมานำเสนอทุกวัน